จันทร์ครับ รายการนี้นี่30ท่านแรกรับเสื้อ1ตัวนะครับท่านที่อายุ6ปีขึ้นไปนะครับ รับเสื้อ1ตัวนะครับจากท่าน ธนวัฒน์นะครับในเครือของลุงฟ้านะครับ ยกแรกครับ อาจารย์สำราญเป็นวันที่13นะ13ครับ มันตรงกับวันเสาร์ เวทีอาจารย์หมอลำทำมวย13มกราเด้อ13มกรา ยกแรกครับ3ยกนะ3ยก3ยก โอ้แดงเพชรเกียงไกรครับน้ำเงินกุมารน้อยครับ อ้าว มาแล้วครับ แดงนี่ถือว่า ผ่านเวทีประมาณ20กว่าไฟต์นะครับน้ำเงินนี่ไฟแรกครับ ไฟแรกครับทดลองงาน มาดูครับ ต้องดูว่าจะผ่านหรือไม่ผ่านครับทดลองงานครับน้ำเงินครับ เพชรเกรียงไกรครับมุมแดงครับ วันนี้3ยกเลยครับ หมดยกแรกครับ ปีดูด้วยปีไปไหนเนาะ ปี โอ้ย โอ้ย <laughs> อย่ารับอย่ารับเด้ออย่ารับเด้ออาจารย์หมอลำเด้อ เพิ่นมันจำเลยเดี๋ยวเพิ่นจะเปลี่ยนใจเด้ เฮ้ยหมอ เว้ยเร็วเร็วเร็วไฟช็อตบ่
Galaxy A05s ใหม่ ชิปเซ็ตใหม่ Snapdragon
เดี๋ยวจะเพิ่งปล่อยมวยเดี๋ยวอาจารย์เข้ามุมก่อนเข้ามุมก่อน โอ้ย โอ้ย เข้ามุมก่อนโอ้ยไม่น่ามันเปิดปีเตลิดเนาะ โอ้ย น้องมวยเข้ามุมเข้ามุมก่อน อาจารย์หมอลำทำมวยปีเปิดได้เนาะโอเคครับ โอ้ เอายกสองครับ ใส่กันต่อครับ กุมารน้อยน้ำเงินนะครับ ลูกศิษย์หลวงปู่ทวินครับ แดงอ้าวนี่จากนนคูน เพชรเกรียงไกรครับแดง น้ำเงินในกุมารน้อยนะครับ โอ้โหเกรียงไกรเกรียงไกรซ้ายครับ ได้ช่วงครับ น้ำเงินนี้ได้ส่วนท้วมนะครับสมบูรณ์
ใจเย็นใจเย็นเลือกเอา
ลงล่าง
เลือกเอาอย่าไปมั่ว
ลงล่างครับกุมารน้อย3 ยกครับ3 ยก อุ้ยหมัดครับเพชรเกรียงไกรครับ ท่านลองเรียก11669ให้หน่อยเดี๋ยวส่งโรงพยาบาลให้หน่อย เดี๋ยวให้ท่านรองธนรินทร์จัดการท่านรองธนรินทร์จัดการให้หน่อย บนเวทีครับ ใส่อ้อ เพชรเกรียงไกรแดงนะครับ น้ำเงิน เอากุมารน้อยครับนี่ยกที่สองครับ พยายาม เดินเข้าหาครับกุมารน้อยครับ ถือว่าเป็นของใหม่จากค่ายสิทธิ์บ่อน้ำนะครับ น้ำเงิน หมดยก ที่หนึ่งครับ หมดยกที่สองนะครับเดี๋ยว
ทำสวยทำสวย คนดักศอกขึ้น
โอ้ ยกสุดท้ายครับ ยกสุดท้ายครับ
แข่งก่อนนี่เตะก่อนนี่
ยกสุดท้ายครับเพชรเกรียงไกรครับมุมแดงน้ำเงิน กุมารน้อยครับ หน้าตาแกคล้ายๆไอ้เจ้าสามเด้งนะครับ ยกสุดท้ายครับ กุมารน้อยไม่สนครับ ชนแล้วครับกุมารน้อยครับ เพชรเกรียงไกรนี่ตีกันเชียงออกด้านข้างครับ เอาแล้วครับ เอาแล้วครับ ยกสุดท้ายครับ โอ้ย โอ้ จบยกสุดท้ายครับ โอ้ ชูไปที่น้ำเงินนะครับทางด้านของกุมารน้อยสิทธิ์หม้อน้ำนะครับ หน้าตาแกคล้ายๆสามเด้งนะ สามเด้งอุทุมพร